เมื่อพบคุณหมอแผนจีน หลังจากที่คุณหมอสอบถามอาการ จับชีพจร ดูลิ้น ดูสีหน้าแล้ว คุณหมอมักจะวิเคราะห์อาการให้เราฟังเป็นภาษาแปลกๆ เช่น หยินไตพร่อง ตับเครียดรุกรานกระเพาะ ม้ามชื้น พลังชี่กระเพาะไหลย้อน เป็นต้น แทนที่จะบอกว่าเราเป็นโรคอะไร ทั้งนี้เพราะหลักการของการแพทย์แผนจีนคือ การรักษาสมดุลของร่างกาย หากร่างกายสูญเสียสภาวะสมดุล เราจะเกิดการเจ็บป่วย ดังนั้นเมื่อเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย แพทย์แผนจีนจะค้นหาความผิดปกติ คือผิดไปจากสมดุลที่ควรจะเป็น แล้วระบุรูปแบบนี้ออกมา แทนที่จะระบุชื่อโรคแบบการแพทย์แผนตะวันตก จากรูปแบบความไม่สมดุล คุณหมอแผนจีนจะใช้เป็นพื้นฐานของการวางแผนการรักษา ไม่ว่าจะเป็นการใช้สมุนไพร การใช้ยาสมุนไพร หรือการฝังเข็ม ก็จะเลือกใช้ตามการวิเคราะห์รูปแบบความไม่สมดุลของร่างกาย รูปแบบไม่ใช่โรค แต่เป็นสาเหตุของโรค หรืออาการไม่สบายที่เกิดขึ้น โรคหรืออาการหนึ่งในทฤษฎีการแพทย์แผนจีน อาจเกิดจากรูปแบบความไม่สมดุลที่แตกต่างกันได้ คนไข้ 3 คนที่มีอาการปวดศีรษะ อาจมีรูปแบบความไม่สมดุลที่ต่างกันได้ เช่น ไฟตับลุกโชน เลือดพร่อง หยินพร่องทำให้เกิดไฟ รูปแบบเหล่านี้ต่างก็ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ แต่แนวทางการรักษาสำหรับแต่ละรูปแบบจะมีความแตกต่างกัน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณหมอแผนจีนจึงใช้พูดคำแปลกๆ เพื่อบอกผลกับเราค่ะ
ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ จาก OrientalMed ท่านสามารถปรึกษาการใช้ยาสมุนไพรจีนได้ โดยเพิ่มเพื่อน Line @OrientalMed ได้เลยค่ะ